ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนครับพี่น้อง เป็นผู้โพกับบรรยากาศอำเภอละหมักจมครับพี่น้อง แอดดีแอดดีแอดดี
ก้อนกูก้อนกูก้อนกู
เปิดเดี๋ยวนี้เปิดเดี๋ยวนี้เปิดเดี๋ยวนี้เปิดเปิดเดี๋ยวนี้
อยากกินตีกูติ
เปิดเดี๋ยวนี้เปิดเดี๋ยวนี้
มันก็มากวนนี่เถอะ ไม่ได้กวน
ช่วยด้วย ไอแอดเปิดประตูออกมา ช่วยด้วย กวนไอแอดดี <laughs> พี่น้อง บรรยากาศอยู่สำนักงานครับ ช่วยด้วยให้ดังก่อนอย่างไร
เขามันก็
กินข้าวมาก็ยิ้ม เอียงขึ้นเงื้อหัวคักเนี่ย เจ้าทั้งกินทั้งเก็บเจ้าทั้งขี่ทั้งเก็บกินเลยพี่ ว่าเงี้ยออกคักออกแน่แท้ ตกใจเบิดบ้านรถเจ้าของ ไปครับไปครับ ไปเป็นผู้ถือ บ่ตกกันมาในโทรศัพท์เนี่ย
เบิ่งจ้า
เนื้อย่างโคตรแม่มึงสามจุดแต่
ไม่เห็นยังของมัน
ให้อัน
ความกินเนื้อสองจุด
บ้านบายสีอันสู้ฝันเขา
อันสามคนตัว
อ้วนไทยมีพระเอกเต้จี
มันพ่อเยอะๆมันมันเกินได้
มันเกินมาสามเอาไปไป
ไทยมีพระเอกเต้
เออ
เฮ็ดหยัง
เอา
แค่รักสนามรบดิ
เพื่อน แค่รบไว้
กราบพอเรียกลูกแค่รักเออ
กาพอแล้วลูกแค่หัก
โอ้ย
รับบทเป็นหยังกว่า
นี่จะให้จะให้พวกถือ
พอพาม
พ่อพาม
เนี่ยโซ่
จะให้พวกถือพัดไปบล็อกอีก
พ่อพามแอดดี้
เอาอย่างมันกว้างหนึ่งอร่อย
นี่
มันตัวหนึ่งก่อน
ป้าด
รังสรรค์โดย
มากินมาเต็มตีบ
ก็คือเจ้าบัน
หนู
ย้ำหนาเข้ามาเนี่ยพี่ให้มันได้ภาพร่วมยับ
พวกกินมันมันแม่มันค่ะ
สีสี
เข้ามาเนี่ยเออให้ไม่เห็นไอ้ปิง <laughs>
แตกหลายบ่บ่
อืม
เสียนปวดปวดปวดแม่มาเพี้ยน
แต่ว่าเราก็มีความคายอยู่เลยความคายไอ้ปิง
หุ่นเราใคร
เออ
เอาเจ้าที่ไป
เอา แล้วก็เมียตัวโอนเงินจ่ายตัว
เอาอย่างอีกบ่
เอายังอีกเฝ้าแจ้ง ยังสติ
หมดแล้วเน่า
เออ
คันตีตาย
อันว่าแถมดอกไม้แซม
อ่ะ วัน
โอ้
เอาเอาให้เอาเอาดอกทุเรียนให้เขาเจ้าจักกำหนึ่งเนี่ยจักงานหนึ่งเนี่ย้
โอ
มาดีแท้พี่น้องฟังใส่
มาตั้ง มาตั้งมาเอาครับ
อืม มาดีแท้
เออ
นี่เดี๋ยวโหระพาดิใส่เนี่ยเปียงเอา
โอ้
เออ
มาแล้วใส่กลับเนาะ ว่าไปดีตัวเนาะผ้าขวัญจะบ้างหัวผ้าใส่ยังไง
ถาม ถามหมอหมากครับนี่เทียบหมาก็ฟู่ว่า
เดี๋ยว ต้องมาต้องผู้ว่าแถมสิที
ย่ำแต่งงานก็ใส่ใบยังหุ่นจักว่าล่ะ
โอ้ อยู่บ้านของยังรับจ้างอยู่
ใบพันเด้อ
เกี่ยวเขาตี
อ
รับจ้างยังนอกกูเห็นต้องไปสอนแต่ยังไปทำผาสอน
อ่า
จะกระปูไม่กระปูอีกระปูปลาเขียงน้อยยังอยากเอาแล้วเมื่ออันเข่าเพิ่นล่มหมดเราไปหาสอนเข่าเขา
เออ เออ
เอา อีกเป็นหีไหมโอ้ย
งานเดียวงานเดียว
คัน คันส่วนทายคอนเทนต์มีแต่เมีย
นั่นละสองงานนั่นละ สามงานนั่นละ
โอ้ย
ที่กำ
นี่ละ
พูดน่ะ
เสียประกอบให้บ่ให้ถามก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องโอ้ยขอบคุณครับ สวยงามอลามตาแท้แท้
ลงทุนซื้อเนี่ยเนอะ
เอาซื้อได้จ้างเหรอเนาะ หกร้อยเอากลุ่มตัว
เออ
กลุ่มบ่กลุ่มไว้บ่
เอาอีกวะเอายังอีก
ไว้ เอาใจไปนี่
อืม
เออเอาใจไป
มากบ่แม่เขาราวันเนี่ย
เออ
โอ้แม่เฒ่าดาวันตีแล้วมีลูกสิ
ชื่อนี่นี่นี่ได้ชื่อโตได้ลูกอยู่ได้นี่คอกหนึ่ง
ปาดมาต่างว่าจ้ะ โอ้เราขักแก
เออ
ใครหนีบอกค่ะ
เดี๋ยวตรวจซะข่อยได้อยากไปปิวเด้
มึงจะไปหาบาใครหนีเขาหลายเกียรติใจเขาเนี่ย
เอาถือไว้
ใครหนีบ่ออกค่ะแซ่บดีอยู่ค่ะ
อืม
อ๋อ ค่ะที่เราไป
พี่น้องปิงปิงพี่น้อง
มึงจะไปยุ่งเขาหยัง
เอื้อยแล้วตีขึ้นน้องแล้ว
มึงไม่ห่าง
แต่ว่างานฝ่าวเลื่อน
น้องเรา
ว่ากินได้ยังไม่กินนะ
หืม
แต่ว่างานฝ่าวสันดอกตองมีหมด
ตองลงมาแม่
ข่อยว่าสิโทรหาเจ้าแต่วันเด้
บ้านนี้
บัดนี้ข่อยเลยคิดตัวว่าอย่าเจอสิมีน้องเฮ็ดน้องเหียบไฟแนวนั้น
เออ
ว่าสี่ล่ะ
ก็เลยว่า
เก่งนะ
บ่มีหยังจะแนวเรื่องเฮ็ดหยังเฮ็ดครัวเขาเลยเออคันนั้นสั่นก็สิไป
บอกเก่งว่าหอน
เออ
ให้ยาย
ยายอยู่ไสเนี่ย
ผู้ลูกไฟ
จ้าจ้าจ้า
เอาอะมาถือเอาฟังคำ
เออต้องคำก่อนเจ้าแถวหมูตัน
เดี๋ยวเจ้าหอดสนามกีฬาเจ้าบอกข่อยได้เพราะว่าข่อยอยู่ข้างนอกข่อยไม่ได้อยู่โดม
ได้แล้วก็เมียเจ้าเฮาบัด
ได้ละจี
ไปเด้อขอบคุณครับ
บ่ขอแนวแถมอีกจ้ะ
เอาบอกหุ้งบ้านนั่นน่ะ ปลาแดกกันนั่นล่ะปลาแดกซื้อมาแล้ว
เขาเอิดอยากปานนั้นค่ะไม่กินเยอะหรอก
ปลาแดกเขาเนี่ยลอยจะเป็นเข้มค่ะเข้มแหน่เข้
เอา
เดี๋ยว
บ่เกี่ยมันเดือนประแดกสิเนาะ
เดี๋ยวเสียวปลาแดกพระเอกฟุกไม้เสียมครับผมว่าเข้มครับนัวครับ
อืม หวานจังน้ำตาลนี่
พระเอกพวกมันปลาแห้งมันขายกันแค่ละยี่สิบบาทผม
เจ้ามาเอาพริกกากหมูข่อยไปกินได้
ยังก่อขี้กากหมู
พริกกากหมู แซ่บแซ่บแซ่บลืมผัวนัวลืมลูกถูกรักอนามัยเลยวันต่อไป
แต่ไม่ดี เอามาจากหัวคอเลยเด้อ
ห่อละสี่สิบบาทแต่
เนี่ย
เนี่ย
ว่าขันเจ้าขายกันสิห่อละห้าสิบไปจังซี่
บัดกากหมูแอดดีคือสั่งไว้แท้บัดปลาแห้งฟุกนะแต่พูดไปเบิ่งไลฟ์สดเป็นชั่วโมงคือบ่สั่ง
แต่ว่ามันหมดแล้ว ฮะ มือ
จากได้ตับปลาแห่งพระเอกเบลหลับนี่บ่
อันเครือข่ายเดียวกันตัว
เครือข่ายเดียวกันครับบ้านผีเครือข่ายเดียวกัน
ว้าบางทีเขา อันบักของเบลเนี่ยมันรวมกับข่อยตัว
ที่
แต่บางทีมันบ่ได้รวม
บ่
อ่ะเปรี้ยวฟิตเนี่ยหมดอย่างเปรี้ยวฟิต
ยังเปรียวฟิต
สมปลา
โห
อืมมาท่านเหมือนยังอยู่ตอนนี้ก็สร้างไม่คิด
เขาเนี่ยใส่หลายเขา
เอาปลาไข่แม่วิ
โอ้ยอย่ามา
ใครเนี่ยยังเปิดว่ามิตรเขากับกระเทียม
เอา
เออ
สมปลาแม่ไข่นี่จะมาจับกิน
นั่น
แต่ปลาไร้ก้างมันกินมันก้างเต็มข้อกูจนเป็นรถแก
บ่
ว่า
ออกคน
ทุกมันบ่มีกลางก็มี
เปิดกะโหลกปลาบ่มีแต่เขา
กะโหลกปลายังเขายังนอนคักๆนี่เดียว
แล้วบอกคือบอกชัดเจน
<laughs>
ไป
ซื้อว่าเนี่ยซื้อแม่ได้ลูกคอกมึง
โอ้ยบ่บ่ข่อยมาจับสลากเอาดอก
เออ
นี่
เจ้าสาระเอามือเปิดวงเอาไว้ที่
จับกระดาษเขาก็ล็อกไปหมดแล้วแม่
เอาที่
เออ
นี่มาบอกคักแขกเขาบ่มาแม่หรอก
เขานั่งหนีบ่
นะ
มือมือมือเปิดว่าเขานั่งไกลๆบ่
เออ
โอเคบ่เขา
คือวางสันนั่งไกลๆเลย
นั่งมุมเนี่ยนั่ง
นั่งอยู่ข้างนอกเนี่ย
เออ
เออ
ตั้งแต่ไม่พยา
โอ้นั่งอันนี้อันข้างนอกเนี่ย
เออบ่เออเขากับผู้สารนั่งนอกพี่แม่ไกลๆเขา
ที่เออได้คือกัน
อีคู่
ทำอะไรมาดิเนี่ย
เอาพี่น้องคลิปนี้ไม่ได้ซ้ำนี่ละ
เอาถือต้องคำ